วัสดีครับพบกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับในช่วงนี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับ พรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกล พรรคประชาชน ซึ่งบุคคลนะชั้นนำของประเทศ ให้ความสนใจนะแล้วก็มาเข้าข้างด้วย เป็นไปได้ยังไงปกติแล้วมันก็จะมีกลุ่มพวกนายทุนเนี่ย หรือกลุ่มพวก ชนชั้นสูง ก็จะไม่พอไม่ชอบหรอกครับพรรคก้าวไกล แต่เดี๋ยวนี้ หันมาชอบกันซะแล้วครับมันเกิดอะไรขึ้น โดยเฉพาะคนคนนี้ครับ หม่อมหลวงปลื้มครับ หม่อมหลวงณัฐกรเทวกุล ในการยุบพรรคก้าวไกลที่ผ่านมา หม่อมปลื้มนี่ซัดหนัก ซัดหนักเลย ซัดศาล ซัดตุลาการน่ะ ซัดทุกวัน แล้วมันเกิดอะไรขึ้นวะ เหมือนกับว่าหม่อมปลื้มเนี่ยเป็นผู้ซึ่ง ทรยศต่อชนชั้นตัวเองนะ จริง ชนชั้นเดียวกับหม่อมปลื้มเนี่ย ไม่ควรที่จะมาเชียร์พรรคก้าวไกล ไม่ควรที่จะมาเชียร์พรรคประชาชนครับ แต่ดีๆมันก็เปลี่ยนไปละ เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยจริง ก่อนจะมาพูดถึง หม่อมปลื้มต่อมาดูซิว่าเขาคือใคร หลายคนไม่รู้จัก ก็จะมาเล่าให้ฟัง เขามียศนะครับเป็นร้อยตรีนะ ร้อยตรีหม่อมหลวง ณัฐกรเทวกุล เกิดปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ครับ เป็นลูกชาย ของหม่อมราชวงศ์ ปรีดี ยาธรเทวกุล หม่อมราชวงศ์ปรีดีนี้ เป็นรองนายกสองสมัยนะ เป็นรองนายกสมัยพลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์แล้วก็เป็นรองนายกสมัย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เคยเป็นผู้ว่าการแบงก์ชาตินะครับ คิดดูคุณพ่อเป็นหม่อมราชวงศ์ คุณพ่อมีบทบาทในด้านการเมือง เป็นถึงรองนายก หม่อมปลื้มเรียนที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรฒประสานมิตร แล้วก็ไปต่อ ที่อเมริกา จบปริญญาตรีรัฐศาสตร์ที่อเมริกานั่นแหละ และจบปริญญาโทความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แล้วก็เศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศ วิทยาลัยระหว่าง ประเทศศึกษาชั้นสูงของพรเอส นิต มหาวิทยาลัย จอห์นฮอปกิน อเมริกา ก็คือจบ high school จบตรีจบโทที่อเมริกาครับ พอกลับมา เรียนจบก็ไปทำงาน เป็นล่าม แล้วก็เป็น ผู้ร่างคำแถลง สังกัดกรมข่าวทหารบก นั่นแหละครับก็ได้ได้รับยศร้อยตรี ถ้าเกิดนั้นมาถ้าอยู่ป่านนี้ก็อาจจะได้เป็นนายพลไปแล้วนะ หรือไม่ก็เป็นทูตทหารเป็นอะไรไปแล้วนะ หม่อมปลื้มนี่เป็นสื่อมวลชนครับต้องทำ ทำรายการโทรทัศน์ทำรายการวิทยุเป็นดีเจไปแล้วเยอะเยอะเยอะมากๆเลยจริงๆเพราะเขาเป็นคนมีความรู้ภาษาอังกฤษก็แตกฉาน เรื่องเศรษฐกิจการเงินการคลังก็เป็นเรื่อง การปกครองก็ได้ ก็เลยทำให้มีเรื่องพูด เยอะแล้วก็ทำไปหลายรายการด้วยกัน ครั้งหนึ่งก็เคยไปเป็นพิธีกรร่วมรายการเรื่องเล่าเช้านี้ ร่วมกับคุณสรยุทธ์นะครับที่ช่องสาม แล้วก็เป็นพิธีกรรายการปากต่อปาก แล้วก็รายการแกะดำที่ช่องสาม แล้วก็มาวิเคราะห์ข่าวรายการทันข่าวเศรษฐกิจที่ช่องห้า แล้วก็มาดำเนินรายการวิพากษ์หุ้น และรายการเป็นปื้ม ที่ช่องเก้า ที่ดูเป็นแม่งทุกช่องเลยช่องสามช่องห้าช่องเก้า ช่องเจ็ดไม่มีไว้ไม่มี แล้วก็มาโด่งดังก็ที่ Voice ที วี นี่แหละครับ รายการสุมหัวคิดก็พูดคุยกับ นายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลี แล้วก็รายการ Wake Up Thailand ก็ได้ร่วมรายการกับคุณชูวัฒน์ คุณศิโรตม์คุณอดิถึก แล้วก็คุณวิโรจน์ วิโรจน์อารีนะไม่ใช่วิโรจน์ก้าวไกล แล้วก็ทำรายการปื้ม แล้วก็ทำรายการ Tonight Thailand ตอนหลังก็เปลี่ยนเป็น Talkie Thailand Talking Thailand ก็ทางไว้นะครับ คุณปลื้มตอบโตมากับไว้มีชื่อเสียงโด่งดังก็กับไว้เนี่ยนะครับ แล้วก็เคยมีปัญหา กับคุณสรยุทธ์นะตอนทำแรกๆรายการ เล่าเล่าข่าวอะรายการอะไรวะรายการเรื่องเล่าเช้านี้ครับ ก็ คือใครใครไปทำรายการกับคุณสรยุทธ์น่ะก็ แกไม่ให้เกียรติหรอกครับ แกต้อนเป็นเป็นปลากิมเป็นลูกไล่แหละ หม่อมปลื้มก็ทนไม่ไหวก็ออกมา ก็มีไอ้นักข่าวกีฬาคนหนึ่งตัวดำๆอ่ะ ชื่ออะไรวะก็โดนหนักเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ออกตอนหลังก็อยู่คุณกนกก็โดน กนกก็โดนโดนสรยุทธ์อัดเละอยู่กันไม่ได้นะครับ ก็ออกกันไปก็แยกทางกันไป แล้วเขาก็ลงกทมนะ ครั้งครั้งแรกก็ทำท่าจะลง จะลงแล้วไม่ลงจะลงแล้วก็ไม่ลงสุดท้ายก็ถอนตัวแต่ครั้งที่สองก็ลงลงก็แพ้ลงผู้ว่ากทมแพ้ แล้วก็ช่วงที่มีพันธมิตรเนี่ยแหละครับ หม่อมปลื้มก็จะวิพากษ์วิจารณ์แบบแหลกลานแบบเสียหายอย่างรุนแรงเลยจริงๆ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมีครั้งหนึ่งก็ไปวิพากษ์วิจารณ์พรรคภูมิใจไทยวิพากษ์วิจารณ์คุณอนุทินชาญวีรกูล ไปตั้งชื่อพรรคเขาว่า พรรคกัญชาเสรีอะไรทำนองเนี้ยพรรคกัญชา ในรายการ The Daily Dose Live เนี่ย ปรากฏว่า ก็โดนคุณอนุทินแจ้งความจับหมิ่นประมาท ก็เดินทางไปที่บุรีรัมย์ตอนนั้นก็แบบ ถอดเขี้ยวเล็บเลยผมเพิ่งเห็นหม่อมปลื้มที่คือแม่งปอดแหกอะจริง แค่โดนคดีหมิ่นประมาทปอดแหก ไปไปไล่ด้วยนะแสดงความปอดให้ให้คนเห็นนะแล้วเอาอะไรวะ พิธีกรปากกล้าด่าคนนู้นด่าคนนี้ด่าคนนั้นแล้วถึงอย่างนี้ไม่จะไปกลัวอะไรวะ แล้วก็โดนคุณสุภชัยใจสมุทรขู่ด้วยนะเว้ย จะให้ แฟนคลับจะให้สมาชิกพรรคภูมิใจไทยทั้งประเทศอ่ะแจ้งความแม่งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยอ่ะโอ้โหคราวนี้ก็ลนลานเลยเดี๋ยววะ ลนลานสุดรู้ไม่รู้ใครเคลียร์ คุณอนุทินเขาก็ ก็ถอนแจ้งความให้ หม่อมปลื้มเขาขอบอกขอบใจขอบคุณใหญ่ และจากนั้นมา การทำหน้าที่ ผู้ดำเนินรายการทำหน้าที่เล่าข่าวของหม่อมปลื้มก็เบาลงเบาลง แต่นี่ก็นานแล้วนะมันเป็นปีๆแล้วนะตอนนี้ก็เริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นนะโดยการวิพากษ์วิจารณ์ศาลวิพากษ์วิจารณ์ เกี่ยวกับการเมืองนี่ก็แรงขึ้นแรงขึ้น นะ ผมก็จะบอกหม่อมปลื้มว่าถ้าเกิดโดนอีกอย่าไปกลัวแม่งเลยหมิ่นประมาทก็หมิ่นประมาทนะครับ ยิ่งถ้ามีคนขู่ว่าจะให้สมาชิกพรรคทั่วประเทศแจ้งความ จับ หมิ่นประมาทหม่อมปลื้มก็ไปแม่งทั่วประเทศก็ได้ เงินก็มี ก็ถือว่าไปเที่ยวเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดจะเป็นอะไรไปและสังคมเนี่ยจะตาหน้าไอ้คนที่แจ้งความจับเองแหละครับ เอาจริง ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวผมเห็นหลายคน ที่มาเล่าข่าวมาเป็นยูทูบเบอร์มาพอโดนแจ้งความ หน่อยปอดแหกเยี่ยวแตกขี้แตก สั่น เป็นเจ้าเข้าบางคนไปกราบตีนเขาบางคนเอากระเช้าไปให้เขา อย่าไปกลัวแม่งเลย อย่างเก่งก็ติดคุก ติดคุกก็ไม่เกินสองปี หมิ่นประมาทนะ หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเนี่ยไม่เกินสองปี ปรับก็ไม่เกินสองแสนบาท ที่ขู่ว่าสิบล้านร้อยล้านก็ขู่กันมา ศาลท่านก็ตัดสินตามเนื้อผ้า ใช่ป่ะ ถ้าสิบล้านก็สิบล้านไม่มีเงินให้ ก็ฟ้องทางแพ่งไปก็ยึดทรัพย์ไปก็เท่านั้นเอง อย่าไปกลัวนะครับหม่อมปลื้มครั้งนี้อย่าไปทำเหมือนครั้งภูมิใจไทยนะหม่อมปลื้มนะ เอาให้มันแรงเดินให้มันแรงเลย ลุยไปเลยเพราะจริงๆหม่อมปลื้ม ไม่ควรที่จะอยู่แค่ตรงนี้ หม่อมปลื้มมีความรู้ความสามารถเป็นนักเรียนนอกด้วย ควรจะไปทำงานการเมือง สู้ศึกผู้ว่ากทมอีกครั้งหนึ่ง หรือก็ไปอยู่พรรคไหนพรรคหนึ่งไปเลย ถ้าชอบพรรคประชาชน ก็ไปสมัครเลยไปลงสสปาร์ตี้ลิสต์พรรคประชาชนในสมัยหน้าเลย เอาให้แม่งทะลุปูโป่งไปเลย นะครับผมเพราะเสียดายความรู้ความสามารถ คนอย่างหม่อมปลื้ม นะครับผม ผมก็ สรุปให้ฟังอีกว่าคนอย่างหม่อมปลื้มก็คือทรยศต่อชนชั้นตัวเอง ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ ผมชื่นชมด้วยซ้ำไปนะ เพราะว่าอุดมการณ์ของเราแต่ละคนมันก็ต้องเป็นของแต่ละคนเดียวว่า ใช่ป่ะมันไม่มีไม่ที่ถูกหรอกเราจะชอบพรรคพลังประชาชนไม่ใช่พลังประชาชนหรอกเราจะชอบพรรคประชาชนก็เรื่องของเราเราจะชอบพรรคเพื่อไทยก็เรื่องของเรา เราจะชอบพรรคภูมิใจไทยก็เรื่องของเราชอบพรรคไหนประกาศแม่งออกมาเลยอย่าไปอ้อมอ้อมแอมแอมอ้อมอ้อมแอมแอมแมว นะครับผม นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมนะครับผม ผมมีรูป พ่อปู่ศรีสุโธเทพเจ้าแห่งโชคลาภ ให้บูชานะครับทำพิธีใหญ่ปลุกเสกใหญ่นะครับในวิธีไหว้ครูปู่ใหญ่ ให้บูชาสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับมีจำนวนจำกัดนะทำไว้เก้าสิบเก้ารูปตอนนี้ก็น่าจะเหลือไม่ถึงแล้วนะ สั่งบูชากันได้นะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้ผมด้วยแล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยนะครับโฆษณาท้ายคลิปนั้นมีสินค้าเยอะแยะมากมายซึ่งเป็นสินค้า บ้านๆครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยตากบางกระทุ่มไม่ว่าจะเป็น น้ำพริกกากหมูสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นกระถางแคนตัส ซึ่งเป็นงานศิลปะเป็นงาน handmade เป็นงาน freehand ไม่ว่าจะเป็น น้ำหอมสายมูเตรูยี่ห้อมนตา เป็นสินค้าบ้านบ้านคนบ้านบ้านทำช่วยสนับสนุนอุดหนุน คนบ้านบ้านและก็อุดหนุนผมด้วยอุดหนุนช่องผมด้วยนะครับเพราะว่าก็มีรายได้จากการทำ YouTube และการขายของนี่แหละครับ ติดต่อผมได้ทาง Facebook อาจารย์กฤษชีวิตกลับด้านเบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับกินกลางกันเข้ามาคุยกันได้ทุกเรื่องราวครับผมวันนี้ขอบคุณครับ ขอให้มีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน